สวัสดีครับผมลูกหมีฟอร์ดนะครับเดี๋ยววันนี้หมีจะพาไปชมนะครับความลับของกุญแจ Ford Everest นะครับว่าฟังก์ชันบางฟังก์ชันนะครับผมเชื่อว่าลูกค้าหลายๆท่านเนี่ยซื้อรถไปแล้วมีกุญแจดอกนี้แล้วแต่ไม่ได้เคยใช้ฟังก์ชันพวกนี้นะครับฟังก์ชันที่เป็นความลับพวกนี้มันมีฟังก์ชันอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ครับมาดูฟังก์ชันแรกนะครับลูกค้าสังเกตตัวกุญแจที่เป็นกุญแจเปิดแบบนี้นะครับตัวกุญแจเปิดนะครับเวลาเราจอดรถไว้กลางแดดใช่ไหมครับบางทีแดดมันร้อนๆแล้วในรถเรามันก็ร้อนก่อนที่เราจะขึ้นรถเนี่ยเรากดคลายความร้อนได้ก่อนนะครับกด ปุ่มคลายล็อกค้างไว้นะครับ สังเกตว่ากระจก นะครับกระจกและซันรูฟนะครับมันจะเปิดเองอัตโนมัตินะครับตัวนี้ มันจะเปิด แหงนขึ้นนิดนึงนะครับส่วนกระจก4บาน ใช่ครับแหงนขึ้นแล้วก็กระจก4บาน มันก็จะลดระดับลงเองโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเดินมาเปิดไม่ต้องเดินมาสตาร์ทรถแล้วก็กดคลายล็อกเหมือนยี่ห้ออื่นๆคือบางทีเราอยู่ในอาคารเราไม่ต้องออกแดดแล้วก็กด คลายให้กระจกมันคลายได้เลยส่วนฟังก์ชันที่2นะครับในเมื่อเราคลายได้แล้วใช่ไหมเวลาเราปิดแล้วก็กด เมื่อกี้เรากดปุ่มคลายเพื่อให้กระจกมันคลายความร้อนใช่ไหมครับก่อนขึ้นรถอันนี้ก็กดปิดครับ กดปิดคาไว้ครับ สังเกตตัวกระจก กระจกมันก็จะสไลด์ขึ้นนะครับกดปิดคาไว้อันนี้เป็นฟังก์ชันเปิดกระจกในขณะที่เราไม่ขึ้นรถแล้วก็ปิดกระจกในขณะที่เราไม่ขึ้นรถนะครับก็มันจะช่วยใช้งานได้ง่ายแล้วก็ระบบ double lock ด้วยครับอย่างเช่น เดี๋ยวผมอันนี้ผมตั้งเป็น standard ก่อนนะครับเวลาผมกดคลายล็อกนะครับ ประตูมันเปิดได้4บานพร้อมกันหมดใช่ไหมครับแต่ว่าลูกค้าหลายๆท่านชมคลิปผมแล้วที่ว่าตั้ง double lock ตั้งเป็นล็อก2ชั้นเนี่ยมันทำยังไงเพราะปกติคลายล็อกปุ๊บมันจะเปิดเฉพาะ ฝั่งคนขับแต่ทำไมมันเปิด4บานเราสามารถตั้งได้เดี๋ยวมาดูครับวิธีตั้งกดอย่างนี้ครับ กุญแจนะครับขอโทษนะครับกุญแจเรากด2ปุ่มพร้อมกันนะครับประมาณ5วิ จี้ไปที่แผงคอนโซลนะครับ กดปุ่มล็อกกับคลายล็อก2ปุ่มพร้อมกันจี้ไปที่แผงคอนโซล ประมาณ5วินะครับ มันจะมีไฟกระพริบกระพริบติดกัน2อันทีเนี้ยระบบมันก็จะทำงานแล้ว พอระบบทำงานทีเนี้ยผมล็อกใหม่นะครับ ล็อกแบบเมื่อกี้แล้วก็คลายล็อกใหม่ คลายล็อก ประตูนี้เปิดไม่ได้นะครับเปิดได้เฉพาะประตูนี้ นะครับแล้วทำยังไงให้ประตูนี้เปิดได้ก็กดคลายล็อก2ที นะครับเขาเรียกว่าระบบ double lock ป้องกันการโจรกรรมเวลาเราขึ้นรถคนร้ายจะได้ไม่ต้องเปิดประตูหลังจี้เราไปพร้อมรถหรือเปิดประตูผู้โดยสารที่อยู่ข้างคนขับเนี่ยบางทีเราขึ้นปุ๊บคนร้ายอยู่ที่มุมมืดนะครับเปิดประตูจี้เราไปพร้อมรถได้เลยหรือฉกกระเป๋าเราไปได้เลยอันนี้ก็ตั้งเป็น double lock ไว้นะครับวิธีตั้งก็แบบเมื่อสักครู่ครับกด2ปุ่มพร้อมกัน ถ้าอยากคลายทีเดียว 4 บานก็กด 2 ทีนะครับ หรือจะยกเลิกระบบนี้ก็กด 2 ที ไปที่แผงคอนโซลใหม่ 5 วินาที อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันความลับของ Ford Everest นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะอธิบายการใช้งานต่างๆ ของตัวรถยนต์ Ford ตามที่ลูกค้าสนใจมาแล้วกันนะครับ อันนี้ก็มีลูกค้า request มาก็อธิบายไว้ในคลิปนี้เลยแล้วกันครับ ก็ผมลูกหมีฟอร์ดวันนี้ขอบคุณมากครับ